ไม่เป็นไรค่ะมัม เพื่อนกูทำบ่อย ไปเจอรูปนี้มาในเพจ เพจหนึ่ง เหมือนเขาจะดีกันแล้ว เหมือนเขาจะดีกันแล้ว อ่ะ ทั้งประเทศ ทั้งประเทศนะคะ เหมือนเขาจะดีกันแล้วจริงๆ ก็ happy together นะคะมัม ก็อยากให้มีความสุขนานๆนะคะ ไม่รู้เขาอาจจะไม่ได้ดีกันก็ได้ เขาอาจจะนี่ใน ไอ จี ตรงใน ไอ จี มัม เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันก็ได้ อืม แต่ก็มีหลากหลายกระแสแบบแอบเห็นนู่นนี่นั่น ไม่รู้จริงแท้แค่ไหน รอเขายืนยันสถานะแล้วกันนะคะ เรียบร้อย